มีเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้จะเล่าให้ฟัง เนื่องจากมีลูกค้าบอกว่าร้านเปิดทิ้งไว้ทั้งคืน มีคนอยู่ร้านหรือเปล่า ตกใจมาก มาดูกล้องวงจรปิด ปรากฏว่าช่วงเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆเกือบจะหกโมง ซึ่งร้านได้ถูกปิดไปแล้ว อยู่ดีๆ ประตูม้วนเหล็ก ก็ถูกเปิดขึ้นมา อันนี้ประตูม้วนเหล็กของทางร้านเป็นแบบไฟฟ้า โดยที่ไม่มีใครอยู่ในร้านแล้ว สังเกตดูเสาทั้งสองฝั่ง ปุ่มกดจะอยู่ฝั่งตรงกลางตรงนี้นะคะ แต่ตรงนั้นไม่มีคนอยู่เลย เป็นเรื่องน่าตกใจมาก ร้านก็ถูกเปิดแบบนี้ไว้ตลอดทั้งคืน ตอนแรกตกใจกลัวทรัพย์สินในร้านจะหาย แต่ตรวจสอบกันแล้ว ทรัพย์สินอยู่ครบนะคะ แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ตอนนี้ยังหาคำตอบกันไม่ได้เลยค่ะ น่ากลัวมาก งงกันมากเลยค่ะ ประตูร้านนะคะ ถ้าดูจากเวลาแล้วเนี่ย ก็เริ่มเปิดออกตอนประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที ซึ่งหลังจากนั้นตลอดทั้งคืน ประตูก็ยังเปิดทิ้งไว้แบบนี้เลย โชคดีมากๆ ที่ของไม่หาย ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ปกปักรักษาร้านของเราให้ของยังอยู่ครบถ้วน แต่ถ้าจะดีรอบหน้าไม่เปิดประตูเล่นกันนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ